พี่พันธุ์ได้ปลากี่ตัวแล้วจ๊ะ พี่แววเขาบอกให้หนูมาเอาปลาไปทำกับข้าว พี่แววบอกว่าพี่พันธุ์ออกมาหว่านแหตั้งแต่เช้าแล้ว ยังไม่เห็นกลับบ้านสักที เลยให้หนูออกมาเอาปลา กลัวพี่พันธุ์เอากลับไม่ไหว
โธ่ โธ่ ก็เล่นพูดกันซะแบบนี้ ถึงว่าอยู่วันนี้ทำไมไม่ได้ปลาสักตัวเลย เวลาพี่มาหาปลาพี่ก็บอกหลายครั้งแล้วว่าไม่ให้สั่งปลาล่วงหน้า อย่าบอกนะ ทางบ้านต้มน้ำไว้รอแล้ว
ใช่แล้วจ้ะ ตอนนี้ต้มน้ำไว้รอแล้ว เติมน้ำไปสี่ห้ารอบแล้ว ก็ยังไม่เห็นพี่พันธุ์มาสักที พี่แววก็เลยให้หนูออกมาตามพี่พันธุ์นี่แหละ
โห เล่นต้มน้ำไว้รอเลย แน่นอนจริงๆ เออ ว่าแต่รองเท้าเราไปไหน ทำไมไม่ใส่มา อย่าบอกนะว่าเดินเท้าเปล่ามาตั้งแต่บ้าน
มันใช่ที่ไหนล่ะ หนูก็ใส่รองเท้ามาปกตินี่แหละ พอดีหมาไล่กวด รองเท้าก็เลยขาด หนูก็เลยโยนทิ้งเข้าป่าไปแล้ว
ฮ่าฮ่า แสดงว่าหมามันเห่าเสื้อเหลืองนะสิ เอ๊ะ เมื่อกี้ได้ยินเสียงปลาขึ้นน้ำตรงไหนนะ อุ๊ย นั่นไง นี่ เรียบร้อย
เป็นไงบ้างพี่พันธุ์ อยู่หรือเปล่า เมื่อกี้เห็นมุดน้ำลงไปไล่ตะครุบปลาเลยนะ รอบนี้ต้องเอาตัวขึ้นมาให้ได้นะ ขอปลาช่อนตัวใหญ่เลย
อยู่ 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 วิ่งวนอยู่ในแหนี่แหละ เป็นปลาช่อนตัวใหญ่ซะด้วยสิ แต่ตอนนี้ยังจับตัวไม่ได้เลย
พี่พันธุ์ ให้หนูลงไปช่วยจับไหม
แล้วตำลึงจับปลาเป็นด้วยเหรอ พี่อยากจะรู้
โถ พี่พันธุ์ หนูนี่มือโปรเลยนะ ในการจับปลา แต่ก่อนตอนเป็นเด็กชอบไปหาปลากับพ่อเป็นประจำ
งั้นก็ดีเลย รีบลงน้ำมาไล่ต้อนปลาช่วยพี่เร็ว นู่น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  วิ่งไปทางตำลึงแล้ว เจอตัวไหม ปลาช่อนนี่เป็นปลาที่จับยากจริงๆ ตัวมันลื่นมากๆ เลย
เอาน่า อย่าให้หนูจับได้แล้วกัน รู้จักมือโปรในการจับปลาน้อยไปซะแล้ว นี่ไง นี่ไง เหมือนจะเจอตัวแล้วพี่พันธุ์
โอ้
อู้ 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 มันดิ้นสู้มือด้วย นี่ไง นี่หนูจับตรงหัวมันได้แล้ว แต่เอ๊ะ ปลาตัวนี้มันเป็นโรคหรือเปล่าพี่พันธุ์
โอ้ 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 จับเบาๆ ก็ได้มั้ง เดี๋ยวหัวปลาช่อนมันช้ำ
นั่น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  มันดิ้นใหญ่เลยพี่พันธุ์ มันจะมุดตรงใต้ขาหนูแล้ว แต่เอ๊ะ ปลาช่อนตัวนี้จับไปจับมา ทำไมมันไม่มีเกล็ด หรือว่าเป็นปลาช่อนสายพันธุ์ใหม่
สงสัยมันคงจะใกล้เข้าฤดูผสมพันธุ์มั้ง มันก็เลยลอกคราบ โอ้ นั่นแหละ นั่นแหละ ตรงนั้นแหละ